สวัสดีค่ะ มินนะคะ วันนี้จะมาพูดหัวข้อที่ว่า พรบหายทำยังไงดี ต่อภาษีได้ไหม ใครที่ทำพรบหายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรบรถยนต์หรือพรบมอเตอร์ไซค์คงเกิดความกังวลและสงสัยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงดี ต้องแจ้งความหรือเปล่า และยังสามารถต่อภาษีได้ไหมนะคะ เราไปหาคำตอบกันค่ะ ค่ะ พรบนะคะ ถือว่ามีความสำคัญและความจำเป็นต่อรถยนต์ทุกประเภทนะคะ เพราะว่าเป็นประกันภัยภาคบังคับที่จะช่วยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บต่อชีวิตและร่างกายนะคะ จากการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะคะ เอกสารขอพรบใหม่นะคะ มีสำเนาใบแจ้งความหรือสำเนาบันทึกประจำวันค่ะ แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สมุดคู่มือทะเบียนรถนะคะ หรือว่าสำเนาทะเบียนรถค่ะ ขั้นตอนการขอพรบใหม่นะคะ 1 ดำเนินเรื่องขอพรบรถยนต์ใหม่ ที่กรมการขนส่งทางบกนะคะ หรือว่าสำนักงานขนส่งใกล้บ้านนะคะ 2 แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าต้องการขอพรบใหม่นะคะ พร้อมกับยื่นใบแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ค่ะ 3 จากนั้นจะได้รับใบคำร้องขอและกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ 4 รอรับบัตรคิวค่ะ 5 ชำระค่าธรรมเนียม 25 บาทค่ะ พรบหายต่อภาษีได้ไหม อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าในการต่อภาษีรถยนต์นะคะ หรือว่าต่อทะเบียนรถยนต์ต้องใช้เอกสารพรบรถยนต์แนบมาด้วยทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าพรบตัวจริงหายแต่มีสำเนาก็สามารถนำสำเนามาต่อภาษีได้ค่ะ ค่ะ วันนี้มิ้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ